สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Funko Code Pop นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับป๊อปที่ผมจะมารีวิวนั้นเป็น Pop Television นะครับจากซีรีส์เรื่อง The Office นะฮะและป๊อปตัวนี้ก็คือ Angela Martin นะครับผม บนหน้ากล่องก็จะมีสติกเกอร์ Special Edition นะครับป๊อปหมายเลข 1159 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูdetail ของป๊อป Angela Martin กันเลยครับ นี่ครับผมแองเจล่าเนี่ยก็เป็นหัวหน้าของแผนกบัญชีนะครับนิสัยของเธอเนี่ยก็คือไม่น่าคบสุดๆนะฮะเป็นคนที่เย็นชาแล้วก็เข้มงวดกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นนะครับผมก็คือในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันต้องมีอีคนแบบนี้สักหนึ่งคนอะในออฟฟิศอะให้เราได้เกลียดเล่นๆนะฮะโอเคแล้วแองเจล่าเนี่ยเขาเป็นคนที่รักแมวมากๆนะครับ แมวที่เขารักที่สุดเนี่ยชื่อว่า Sprinkle นะครับผม
This is Sprinkles. She was my best friend. I kept her going through countless ailments. I asked Dwight Schrute to feed her once, and she is now deceased.
แล้วก็ในเรื่องเนี่ยป๊อปตัวนี้เนี่ยมาจากตอนที่ชื่อว่า Fun Run นะครับที่ไมเคิลสกอตเนี่ยได้จัดงานวิ่ง 5 กิโลขึ้นมา แล้วก็บังคับให้พนักงานทุกคนเนี่ยเข้าร่วมนะครับแองเจล่าจะมีผมสีบลอนด์นะครับ ผมยาว นี่ ใส่ชุดวิ่งนะครับ เป็นเสื้อสีดำกางเกงสีดำรองเท้าสีขาวนะครับผมแล้วก็จะใส่สร้อยคอสีทองนะครับ กับ wristband สีขาว ซึ่งป๊อปตัวนี้เนี่ยหัวใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังโกะก็เลยให้ฐานมาด้วยไม่งั้นจะยืนไม่ได้นะครับผม ตรงหน้าอกนะครับ นี่ เสื้อของแองเจล่าเนี่ยก็จะสกรีนเป็นรูปสปริงเกิลนะครับ แมวของเธอที่เพิ่งตายไปนะฮะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น bib งานวิ่งนะครับ หมายเลข 12 ข้อความนะครับ ข้อความบน bib ก็คือ Rabies Awareness Fun Run นะครับ Dunder Mifflin Scranton PA นะครับนี่ประมาณนี้ ที่ผมรีวิวป๊อปตัวนี้เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟังโกะนะครับได้ออก The Office Pop นะครับลายใหม่มาเป็นลาย Fun Run Awareness นั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยอยากได้มาก ๆ ตัวใหม่ที่เห็นตอนนี้ก็มี Dwight Schrute นะครับ Andy Bernard แล้วก็ Michael Scott นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบ Pop The Office ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ